ลูกหมีรัศมีชี้แจงดาราปอไม่ใช่กบ ปภัสรา จากกรณีนางแบบสาวลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรีออกมาร้องเรียนกับสื่อว่าถูกดาราปอดีกรีนางงามมีสามีเป็นนักการเมืองจ่ายเช็คเด้งสองล้านบาทและไม่ยอมคืนเงินทำให้หลายคนจับตาและสืบหากันอย่างหนักว่าคนนั้นเป็นใคร ซึ่งก็มีชาวเน็ตบางส่วนพุ่งเป้าไปที่นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างกบปภัสราเพราะมีชื่อเป็นตัวอักษรปอและยังเป็นนางงามเหมือนกันอีกด้วยล่าสุดลูกหมีถึงกับต้องออกมาชี้แจงระบุว่าไม่ใช่พี่กบปภัสรานะคะพี่กบทำบุญทำทานนิสัยดีจริงไม่ปลอมเหมือนชื่อเล่นปอและได้บอกอีกว่าสวัสดีค่ะวันนี้ลูกหมีก็จะบอกว่าขอบคุณเมื่อวานมากๆจากที่แถลงข่าวไปเมื่อวันที่สิบสามคือเรื่องพี่ปอยืมเงินแล้วไม่คืนซึ่งพี่ปอไม่ใช่พี่กบปภัสราก็หลังจากที่แถลงข่าวเสร็จแล้วลูกหมีก็ไปออกรายการข่าวใหญ่รายวันมานะคะซึ่งหลังจากนั้นก็มีเหยื่อที่โดนแบบลูกหมีอีกหกรายคือโดนพี่ปอช่อโกงก็กำลังวางแผน ยี่สิบ มิถุนายนนี้ก็จะไปแจ้งความที่สอนอทองหล่อ